นี่นะคะ เราลงจากรถคันนี้นะคะ แล้วเราก็มาต่อด้วยรถคันนี้นะคะ สตาร์ทได้เลยค่ะ ไปไปไหนคะ ไปไหนคะ
ไม่มีสตาร์ท
ไม่มีค่ะ
ไปรับเจ้าสาว
อ๋อ ไปรับเจ้าสาวกับไปรับเจ้าบ่าวนะคะ มาทำอะไรคะ มาเปลี่ยนชุดใช่ไหมอ๋อค่ะ โอ้
สตาร์ท
ยสตาร์ทมาเลยค่ะมาเลยค่ะ เออเบาๆใส่เกียร์
เขาต้องใส่เกียร์
ใส่เกียร์ก่อนค่ะ ไม่ใช่เหมือนบ้านเราค่ะ
เดี๋ยวใส่เกียร์ก็คือ
ตบหน้า
เฮ้ยมันขับได้
เอาไปค่ะ ไปไปรับเจ้าสาวกันนะคะ
ไม่ไม่
โอ้โหก้าวไงวะเนี่ย
เราขับขับคันนี้ไปอ่าวมะนาวกันปะ
อีฟเคยพาไปเอามะนาว
ไกลไหม ไกลไหม
ฮะ
ไกลไหม
ไกล
แต่ต้องใส่แมสก่อนเดี๋ยวคนจำหน้าได้ ตายตายตาย
ไป นี่ไปรับเจ้าสาวนะคะคุณไปรับเจ้าสาว
เดี๋ยวคนจำ
ไปค่ะ ไปรับเจ้าสาวกันนะคะ
มันมีความแบบ
มันมีความยากเบอร์หนึ่งพี่ตาทันไหม
เฮ้ยมันเบรกอยู่ใช่ไหม
เบรกเบรกได้
ไม่โอเคอะ
ไปรับเจ้าสาวกันนะคะ ด้วยรถพ่วงนะคะ ไปเลยครับไปเลยครับ
อ๋อมันมีความยากกว่า
เฮ้ย ไปนะคะไปนะคะ
โอ้พวงมาลัยมันก็ง่ายนะแก
เดี๋ยวเข้าไปจอดเกยตรงนู้นนะคะ คุณคะ ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นนะคะ จอดเกยเลยนะคะ นี่นี่นี่เสียบตรงนี้เสียบตรงนี้เดี๋ยวให้
เอาเหรอ
เออเออ
โหยไม่ได้ไปหน้างานเลย เฮ้ยมันมันขับได้นี่ค่ะไปเจ้าไปไปตามเจ้าสาวมาแล้ว
เออ รถมาแล้วบอกว่า
บอก
ตัดและรถแดงของเขา ไปทำอะไรมาคะช่าง
ค่ะมีรถมารับเจ้าสาวเลยนะ
อ๋อ เตรียมรถใช่ไหมคะ เตรียมรถรับเจ้าสาว นั่นคือใครคะ คนคนขับรถเหรอคะ อ๋อ สารถีเหรอคะ อ๋อ รถพร้อมนะคะช่าง อะไรนะ <laughs> กิติมาศักดิ์เจ้าบ่าวเจ้าสาวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ ขึ้นรถได้เลยค่ะ เตรียมรถให้แล้วค่ะ เตรียมรถให้แล้วค่ะ <laughs> เตรียมรถให้แล้วนะคะ ไปเปลี่ยนชุดนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาว ช่างค่ะช่างช่างมือทองค่ะ ช่างขึ้นรถเลยค่ะ ช่างขึ้นรถ
เดี๋ยวเอาซองค่ารองเท้ามาด้วยนะ
bye bye ไปเปลี่ยนชุดเรียกกลับมานะคะ จ้า ขึ้นเลยค่ะ ไปค่ะ bye bye พา นี่นะคะ พา พาเจ้าสาวไปส่งที่งานนะคะ bye bye เออ bye bye ไม่ขึ้น ไปเลย เออ รอดีขับช้าๆจ้า ว้าย พ่อเหรอจ๊ะ พ่อขับเลยจ้ะ ว้ายว้าย ต้นไม้ต้นไม้
พ่อหล่อมาก มามาเร็วดักตรงนี้ก่อนบอกอย่าเข้าไปงานไปตอนถ่ายรูป
สนุกมากเลยจ้า
ระวังรถมอเตอร์ไซค์นะแม่
เบาๆจ้าเบาๆ
ไป
ไปจ้า บ๊าย
โอ้ยฟอลลี่ยังไม่ถ่ายรูปเลยอ่ะ
ขึ้นรถไปกับเจ้เหรอ เจ้ ไม่มีใครขึ้นรถไปด้วย